สำบายดีพี่น้องที่เคารพรักฮักแพงครับผม
นี่ก็คือ
เอาวีกู
อากาศมื้อนี้นะครับ
เบอร์ตะโดนและติ
พี่น้อง
กูโทรยามใดคือไปถึกผู้ใดบุ
มื้อนี้ มากรุงเทพ
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์
ยักแม่งแล้วก็พิมพ์ไว้มีไว้มีกวีเนาะ
อ๋อผมไปกรุงเทพเนาะชลบุรีเนาะมื้อแรกเนาะเอามาชลบุรีเนาะ
ชลบุรีครับ
นี่พ่อแดงครับมื้อนี้มากินข้าวก่อนนะครับก่อนลุยงานนะครับ
ว่าเป็นอหย่าง
กินข้าวก่อนกองทัพเดินด้วยท้องไม่ใช่เดินด้วยเท้า
มื้อนี้ ทีมงานคอนวอยของเรา นะครับ นี่ครับ
กองทัพเดินด้วยเท้าไม่ได้ต้องเดินด้วยท้องทุกวันเนี้ย
วันนี้มาหากินข้าวก่อนนะครับ อยู่แหลมฉบังเนาะมื้อนี้
เคหาแหลมฉบัง
ที่หาแหลมฉบังครับ
ท่าเรือแหละ
พี่น้อง
เดี๋ยวไปเที่ยวท่าเรือ
สิได้
เสียเตี้ย
กินข้าว พอมีแห้งเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน กินข้าวแล้วหาซื้อเอ็มร้อย
เซเว่น
ลงเวที
กาแฟด้วย
เซเว่นเนี่ย
แมน
กินกาแฟก็กินนั่นวะ
แมน
เอานี่ดิเอ็มร้อยเพิ่นก็บ่มีอยู่บ่
ผม
ผมบอกว่าไปหากินเอ็มร้อยก็สิได้ไปหากิน
ผมเสียเงินไว้แล้วพันหนึ่งแล้วเสียงไว้ในบัญชีแล้ว ก็สิบ่เปลียงหรอกมั้ง
เสียไว้แล้วเตี้ยเอายากเตี้ย
อืม
มือมืออื่นสั่งลูกกับปลาเขาก็กินกันมือ
อืม สั่งปลาเผา
ขอน้องลูกสาวนิดหน่อย
อื่นมืออื่น
อยู่ใกล้มันเด้
โอ้ยก็ไก่
ลูกสาวเด้
หากิโลนึงทั้งสองคน
จะลูกสาวทั้งสอง
โอ้ยกับมา
ทั้งสอง
ทั้งลูก
เหมือนกันเนาะ
อยู่นำกันเด้
ทั้งลูกเขย เงินเบิด
พอดีต้นเนี่ย
บักไม้มันก็สิมาบักน้องมันก็สิมาเบิดตัว
ไปสั้นมาไปไปกันมาสั่น
ว่าเพิ่นเขาบักตุ้มบักติมอยู่ร้อนนั่นเบิด
ไม่
เออ
ล่ะ
อืมเขาบอกเขาบอกตุ่มมันยวน นั่นดิผมไปห้องมันดูอยู่
มันก็บ่ไกล
มาล้ำมาล้ำมันก็
หลบก่อนหลบก่อน หลบกินก่อน
ไป
พากันออกรถออกล่าเลยตัวซื้อบ้านซื้อช่อง
น่ะมันดูอยู่ อืม
ผมตุ้ม
อืม
มันผมอยู่บ้านเลยเตี๋ย
ซื้อรถเครื่องซื้อบ้านเนาะ
โอ้ ก็ซื้อก็ซื้อบ้านไว้ย้ำนั่นกันขายเนี่ย
ซื้อเงินสิกลับกับบ้าน
ย้ำย้ำย้ำกลับมาบ้านก็ขายตัว
ขาย เขาว่าขายกันเขาเศร้าเตี๋ย
ขายมันก็สิ ได้ตัวไปที่ไหน
ของรถดีสุดซื้อๆเนาะ
อืม
นี่เขากลางขึ้น
ผม มีเงินเนาะบ่คือ
งานเขาสองทุ่มได้หมดวันเนี่ย ไปอาทิตย์มันมันเบิดไป
มีหนี้เนาะ
กับมันมาตะเวนหาเขาตะเวนแล้วค่อยมันไปขึ้นไปซะ
คันบักทอนมีรถก็สิ ก็สิบ่มาอยู่บ่เพราะว่ารถรถมันก็ถูกยึดเด้
ไอ้แบบนั้น
มอไซค์เออ
ตอนตอนไฟเย็น
ใช่ยง
แล้วยง
แล้ว
สิหลายอยู่ในความเขาไปอยู่นี่เลย
มีผู้ใดบักอาด บักอาดบ้านโนนสัตว์
กูอาจไปกูอาจกูอาจไฟวิทยุอยู่บนไก่เถอะ
โอ้ อาดบ้านโนนสัตว์เนี่ยหมู่ผมแหม มันก็สิบ่มา
แวงแวงไว้กินแก้วเดียวกัน
อยู่บ่ โอ้ ยากบักห่าเนี่ย
แวงไว้กินแก้วเดียวกันแวง
บอก มันแล้วแตะมือนั้นยังอยู่ใกล้อยู่อั่น อันนี้ยังอันอยู่อั่นมาบเตยน่ะ ไปกินเนื้อย่างอยู่ข้างๆวัดนั่นแหมแทนที่เขาไปหาเขา
เราอยู่มาเตือนน่ะ
อืมมีแต่บักตุ่มตัวไปบักตุ่มบักตัวไปแล้วแต่เรามีอัน
เขาคือบ่ได้ไปอีกวะคนหลายได้ว่า
แล้วก็ มีหมูอีก หมูบ้านอโพอีกอีเคไหม
บ่ ไม่ได้
อันนี้ก่อนกะเพรารวมก่อน
ครับกะเพรารวมก่อนครับ
คนหน้าตาดีได้กินก้อนแล้วนี่แหม หน้าตาดี
อืมก็หน้าตาดีแหละได้กินก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ
สิมี
หาช้อนก่อน
ซุ่มใดอีก
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้าง
แถวบ้านเฮาตัวหลายแม่อยู่หั่นไหม
หลายไทยบ้านเขาหลาย
บ้านเขาหลายอยู่บ่
บ่วินน่ะ
เขาบอกตัวบอกเติ้นนู่นน่ะ
เออบักไม้บัก น่องของเท่วันนั้นย้อน
อืม หมู่ผมที่บ่ได้เรียนนำกันก็อยู่หั่นอีกหลายเด้ ซุมเขาบอกติ้วบอกแดง
เมื่อวานปล่อยให้เด็กอ้าวของใครอ่ะ
ซุมทั้งทานนางแนวอ่ะ
คนกินไปไหนอ่ะ
โอเคครับ
หาไม่เจอเมื่อวานปล่อยให้เด็กมันอยู่กันเนาะ
อิหยังลงกันคือไปนั่งพุ่นบ่เนี่ย คือแยกหมู่ซั่น
มันมันแคบ <laughs> บ่แสบตาถึงกินกะเพราเลยออกรับออกก่อน
เออ
ไปกินข้าวหมูแล้วกินลวกปาก
เอาถาเบิ่งถาเบิ่งถ้ากินเนี่ยน่ะว่ารสชาติเป็นจั่งใดน่ะ
มาเด้อกินข้าว อย่าซุ่มมาไกลแล้วก็เห็นอีดาก
<laughs> บ่ทันได้ล้างหน้าอยู่เนี่ย
ล้างแล้วอาบน้ำแล้ว
เงินไหล
บ่มีสบู่
ยังไปปลาตัวอาบน้ำยังมาน่ะ ว่ามันล้างหน้าแล้ว
อืมเป็นไง เว้าเป็นภาษาเหนือดู
ต้อยจังหู้
เอา อีกาเหมาะขนาดเหมาะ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 ไหม แซ่บไหมเหมาะตอนนั้นอืม
บ่ได้ไปเนี่ยแก เคยไปแต่ภาคใต้
พวกเขมิ้นด้วยกัน
พวกเขมิ้นดิรอ
ทำเนียนเอาไว้บ้างเลยปะ เออเพื่อน
ทั้งเว้าทั้งเว้าพื้นหมู่อยู่แถวบ่อวิน ทั้งมากินข้าว ทั้งสิเฮ็ดเวียก
บ่ได้เว้าพื้นเว้าฮอด
เออเออ เออเว้าฮอดว่าหากินฮอดนั่นวะ
เออเว้าฮอดเออเว้าฮอดเขา
คิดฮอดเออเว้าฮอดเขาคิดฮอดเออ
มาเด้อ มีหยังก็มากินในมื้ออื่นน่ะ มีแต่เช้า
ผู้ใดมีผู้ใดไม่รู้ไม่หลานไม่เพื่อนไม่ฝูง
แม่น เพื่อนๆหมู่ๆอยู่แถวบ่อวินกันหากับข้าวกับน้ำไว้ในเด้อ สิไปเยี่ยมเยี่ยมยามถามข่าวเด้
สิไปเยี่ยมลงดิ
อืม แต่ก็มาหาแหน่
มาเล่นน้ำคุยกันก็ดี
คิดฮอดแหน่มาคุยกันแหน่มาเลี้ยงเบียร์แหน่
โควิดมาฝากกันดิ
เออโควิดมาฝากแหน่ไม่อย่าว่าถอน <laughs> มาเด้อครับวันนี้ครับกินข้าวครับ อาหารตามสั่งครับพี่น้อง จอดจาดจอดจาดฟัดบึ้มครับ ซิมกันครับ โอ้อีกาหม้อขนาดครับ ภาษาเหนือ
กูต้องรุ่นพี่
มาได้ครับมาได้ครับอืมมาเด้อมัน กินข้าวกินน้ำครับก่อนลุยเวียกครับมาเด้อ เอาผมขอตัวกินข้าวกันครับมาเนี่ย กินข้าวอิ่มแล้วพร้อมลุยงานครับพี่น้องครับ ไปเอาลุยงานครับนี่ครับลุยเลยครับพี่น้อง
เย็นใจกว่า
สำหรับมื้อนี้ ขอ ฝากไว้น้ำกันแล้วกันครับผม สิลุยงานแล้วครับ ขอบคุณครับผม